คนจะเห็นว่ามันขาวๆใช่ไหมน้องเขาจะทำให้หน้าเราวอกเราเทา
ของมันต้องรีวิว น้องก็คือนี่เลยค่ะ กันแดดตัวใหม่จากแบรนด์ mee ค่ะทุกคน น้องตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า mee BE MILD SOLN SUN ยู วี เอ็กซ์เพิร์ท เซรั่ม เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะทุกคน สามารถปกป้องผิวจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้แบบชิลๆเลย สุดอ่อนโยนต่อผิวนะคะทุกคน ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางผิวเป็นสิวต้องใช้น้องตัวนี้เลยค่ะเขาไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วย เออมันเลิศไหมล่ะแม่ มาดูกันค่ะว่าสาวผิวแทนผิวคล้ำใช้ได้หรือเปล่า น้องเขาจะทำให้หน้าเราวอกเราเทาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เนื้อของเขานะคะก็จะมาในรูปแบบเนื้อสีขาวแบบนี้เลยค่ะทุกคนคนจะเห็นว่ามันขาวๆใช่ไหมให้เกลี่ยต่อไปค่ะทุกคน เพราะเนื้อของเขามีความบางเบามาก เนี่ยใช้ไปแล้วเขาไม่เปลี่ยนผิวของเราให้มันดูแบบวอกหรือเทาเลย
A few moments later.
เป็นไงคะทุกคนน่าใช้ไหมไม่ใช่แค่สาวผิวแทนนะคะที่ใช้ได้สาวผิวมันก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าน้องตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันไม่อุดตันผิวไม่ทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวเลยค่ะทุกคน